เอาใหม่อะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ หนู
U
พูดได้หนู ชื่อ
O
หนูชื่อโชกิ
E
วันนี้หนูจะมาเรียน A B C แบบไม่ดูรูปเนาะ โอเคไหม
K
โอเค แบบไม่ดูรูปลองดูนะ ตัวนี้โชกิดู A
K
B C D ทีละสี่นะ โอเคไหม เป็นไร ไม่เอาไม่ทำหน้าอย่างนี้ไม่น่ารักเลย ลีลาอีกแล้ว จะกินน้ำอีกแล้ว เร็วๆ ถ้าหนูไม่เรียนหนูมีจะได้อาบน้ำไปทำกับข้าวแล้ว
แม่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 ยาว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 
มานั่งค่ะ อืม อ่ะ ดูใหม่ ตัว A B
E B
C
C
D
D dog
เออ อ่ะ อ่ะโชกิ หยิบซิตัว B อยู่ไหน B for bird
ใจใจ
ไม่ใช่ B for bird นก
ยก
อยู่ไหนคะ B
ย
อยู่ไหน หยิบ
อืม
Good job.
เอ
Say B for
อี เบ
bird นก
ยอ
Next one โชกิหยิบ C for cat C อยู่ไหน
ยาว
C for cat. Good. โชกิ say C
เอ
for cat.
ยาว
Cat ก่อน cat
ยาว
แมว ออกเสียงให้ถูก
เม
แมว
โบ
เออ แมวเล่นบอล Next one โชกิ D for dog
ดอ
อันไหนตัว D Good พูดสิ D
ดีดอก
สุ
ยา
สุนัข ตัวนี้ตัวอะไรคะ
เอ
A
เอ
for ant มด
บ
โอเค Next one โชกิดู E
E
F
F B
G
E
H
A
มามาโชกิ
M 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 ยายาว
เออจีราฟคอยาวอ่ะโชกิโชกิตั้งใจลูกโชกิดู E โชกิชี้ตามแบบนี้ พูดตามด้วย E
E
F
F
G
J
H
S
อ่ามาสลับที่นะ อ่ะ
E
อ่ะโชกิฟังโชกิหยิบ E for egg ให้มามีหน่อย E for egg อืม E for egg อยู่ไหน
D N
Good job.
W
Say E
E E
egg. เออ E egg ค่ะ Next one F fish.
D I P
F for fish. Good.
S
Say F.
F
F ก่อน
F
F fish.
E
แปลว่าอะไร
ว้า
ปลา เก่ง Next one โจกิ G for giraffe.
วยาว
Good. Say G
อี
giraffe
ยาว
giraffe ทำไม ยีราฟคอยาวใช่ไหม
แม่แม่
เออ เอาให้ดูทุกรอบ ส่วนตัวสุดท้ายตัวอะไรโจกิ H
เอ
horse
เอ
ม้าเก่งมาก
ป้า นา
Next one โจกิ I
ไอด
เอามือออกก่อน
ี
เออ I for ice cream. J
เด
for jug.
จัด เด
K for kite.
ใจ
ว้าว
ว้าว แม่
L for
แม่ว้าว
เออ L for lion สิง
โต
สิงโต อ่ะโจกิมาชี้ตามแม่ ปิ้ง
วี
I
ไอดีเจ
J
เจ
K L
เอ
<coughs> โอเค เสียงแม่ไม่ได้แล้ว เสียงแม่เป็นไรเนี่ย <coughs> อ่ะโจกิหยิบ I for ice cream
ไอเด
อันไหน อันไหน Good girl. Say I
ไอด
ice cream.
ี
Good. ต่อไปโจกิหยิบ
ดี
J for jug.
จัด
J อยู่ไหน J for jug
นี่
เหยือกถูกต้องอ่ะหยิบขึ้นมา Say J jug
น้ำ
เหยือกพูดก่อนเหยือก
ยา
นำ
น้ำ
โอเค Next one. K for kite.
ใจ
ว้าว
ว้าว
Good. ให้น้องจำจากภาพก่อนแล้วมาจำตัวอักษรนะ K
ใจ
kite
ใจ
ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยว้าว
Kite ว้าว เก่งมาก Last one ตัวอะไรคะ อะไร ตัวอะไร L
แล้วจะ
lion
อีโต
สิงโตปรบมือให้ตัวเองหน่อย Next one โจกิ M
F
monkey.
D
N
S
for nest. O for ox.
O B O
P for pig.
B B
อ่า
B
อ่า ปิ๊งมือขึ้นมา ชี้ทีละตัวเร็ว เนี่ย M
F
N
S O
P
P
โอเค อ่ะ สลับที่ก่อนนะ
E
อ่ะโจกิหยิบ M for monkey.
D D D
M for monkey
E
ไม่ใช่ M อยู่ไหนดูดีๆ
F D D
ถ้าเขาไม่ได้ก็ช่วยนะคะ M
F
say M for monk
F D
แปลว่าอะไรคะ
B D D
ตัวอะไรบอกก่อนเนี่ย ตัวอะไร
E E
ลิง ลิง
D D
Next one. N for nest. N for nest.
นี่
ไม่ใช่
นี่
เออ Say N
F
for nest. รัง
โย
รังนก ต่อไปโชกิ O for ox ตัว O น้องกิรู้นะมันง่ายไง O for ox
O O
วัว
ว้า
ตัวผู้
โอ
last one ตัวอะไรคะ P
B
ดูปากมีปิดปากก่อน P
E
for pig
B
หมู ออกเสียงให้ถูกโอเคโชกิดู
B
Q
Q
R
R
S
S
T
D
อ่ามาโชกิมาชี้ ปิ้ง พูดตามมามิก่อน
B
Q for queen R for rabbit S for snake
C
T for tiger
E
โอเค สลับที่นะ
D
สลับที่นะ อ่ะโชกิหยิบ Q Q for queen
B
Q for queen good หยิบขึ้นมา
E
say Q
E
Q for queen พระราชิ
D D
พระราชินี ต่อไป R for rabbit
ได้ได้
อ่า R for rabbit that's it good say R rabbit
ได้ได้
กระต่ายเก่งมาก
แม่อื
กินแค่
มได้
อ่ากินแค่หรอ Next one S for snake
Yes,
S
D
อ่า good job S จะเป็นตัวโค้งๆอย่างนี้นะคะชกิ say S ออกเสียงก่อน S
S
snake
S
ตัวอะไร
S
ง
U
ู last one ตัวอะไรคะ T
D
tiger
E O
T T tiger แปลว่าอะไร เสือ
Ya
เริ่มมัวแล้วเธอ U
Ya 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 ya
umbrella V
V
van W whale
L
อ่านี่สามตัวพอเพราะข้างหลังมันจะเหลืออีกสามอ่าโชกิมาปิ้ง P the pointer ชี้ก่อนเร็วๆ ปิ้งมาพูดกับแม่เลยคนเก่งมาเร็วคนเก่งของแม่
M L
อ่าเดี๋ยวพาลงไปกินข้าว U
U
umbrella
L
V
V
for van
L
W for whale
L
good job สลับนะ
Ya ya
อ่ะโจกิหยิบ U for umbrella
ya ya
say ตัวอะไรคะ
ya ya ya
U umbrella
โย
ร่ม
โด
ต่อไป V for van
โอ เค
V for van good say V van
โย
รถอะไร รถ
ย
รถูตู้เก่งมาก Last one W for whale
แม ว วัว
ปลา ออกเสียงให้ชัดปลา
ว่า ว่า
ปลาวาฬตบมือให้ตัวเองค่ะ มาจะเสร็จแล้วโชกิแล้ว X
เอ
for X-ray Y for yo-yo
วายโยโยโย
Z for zebra
บาบาบา
ปิ้งพีด pointer ค่ะ
อ
ปิ้ง อ่ะ
ี
X
เอช
Y
วายโยโย่
Z good สลับนะ
บายบาย
อ่ะโชกิหยิบ X for X-ray อันไหนคะ X for X-ray Good. Say X X-ray.
เว่
Next one โชกิหยิบ Y for
โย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 
เอ อ Y for yo-yo อันไหนอ่ะ Good. Say Y
ไป โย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 
สองสองคำพอ โยโย่
โยโยโย
สองพยางค์โยโย่
โยโยโย
พอ โยโย่
โยโย
เออจบ โยโย่ Last one ตัวอะไรคะ Z for
ปลา
zebra
ปลา
อะไรคะ ตัวอะไร
ใหญ่
ม้าก่อนจี้ม้า
ใหญ่
ม้าก่อน พูดคำว่าม้าก่อน
ปลาใหญ่
ม้าลายอ่ะ
ไป
โอเค
เบเบเจอยา
โอ้ยม้าลายไม่ได้คอยาว ไม่ใช่จีราฟลูก มา อ่ะ มาท่อง A B C เร็วหนึ่งสองสาม A B C D E
E R
G H I J K L M N O P Q
I J K R
R S
S
T U V
L V U
W X
S Y
Y and Z.
N Z
Now I know my A B C.
E
Next time won't you sing with
S Y B B
me? อ่าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ ฝากกดอะไรคะ
ใหญ
ฝากกด่ กดไลค์ กดแชร์ ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บอ่ายิ้มหวานสุดชีวิตกันอ่าเก่งมากค่ะ ไปแล้วนะ
บายบาย